ครับสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับสำเพ็งพาเพลินครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนแตงครับสวนแตง ช่วงนี้เขา สิเข้าเดือนตุลาแล้วพี่น้อง จะเข้าเดือนตุลาแล้ว แตงหัวแต่ผ่านฝนมา อ่ะลูกแตง แปลงนี่สิแม่นแปลง ปลูกบักแตงล้านเด้อพี่น้อง แตงล้านครับ มื้อนี้ก็สิได้ต่อตีน ภาษาบ้านผมเอิ้นต่อตีนแต่ว่าภาษาทางอื่นบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะพี่น้อง แต่หน่วยก็บ่ดกดอก ส่วนมากดอกผู้หลาย ก็บ่รู้คือกันหน้าฝน หน้าฝนนั่นดอกตัวผู้คือหลายกว่าตัวแม่ พี่น้อง แต่สำเพ็งพาเพลินฟังเบิ่งบางเจ้านั่น
หน่วยก็สิอยู่ประมาณนี้
บ่มีหน่วยเลยเดะพี่น้องหน้าฝน บางเจ้าเขาเจ้าได้โละถิ้มบ่โละถิ้มซื่อๆ เพราะว่า ดอกตัวเมียบ่มีเลยมีแต่ดอกตัวผู้ขึ้นล้วนๆ หน้าฝนเฮ็ดยากพี่น้อง เฮ็ดยากมากมากเลย
พี่น้องน้อยๆกำลังติด นี่คือติดแล้วเนี่ยพี่น้อง แต่อันนี้ก็บ่แน่บ่แน่ว่าสิติดหรือบ่ติดยังน้อยๆอยู่ ห้าสิบห้าสิบ แต่ว่าหน่วยนี่ติดแล้วนี่พี่น้อง ติดแล้ว
หรือบางเทื่อพี่น้องอาจสิเป็นนำสายพันธุ์ก็ว่าบ่ส่าง
ของสำเพ็งพาเพลินช่วงนี้ครับ ปล่อยน้ำกับปุ๋ยขึ้นมาซื่อๆฉีดยาบ่ได้ฉีดแล้ว พอเราฉีดยาไปมันก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเนาะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้ฉีดแล้วเพราะว่าได้เก็บหน่วยแล้ว ก็ถือว่างามสวยงามพี่น้อง ปุ่นขึ้นสุดข้างเลย สุดค้างเลย โอ้หน่วยนี่โบเลย พี่น้อง ยังโบยังไงแต่ว่ากระสัน ถ้าเรามีเวลาเราก็เอากรรไกรมาเล็มใบออกพี่น้อง นี่นี่ก็เป็นเชื้อราเลยเนี่ย เนี่ย แต่ถ้าเอาบ่อยู่แท้ๆเราก็ฉีดยาเชื้อราพี่น้อง แต่ก็บ่ค่อยอยากฉีดปานใด เพราะว่าช่วงนี้เราได้เก็บหน่วยแล้ว ส่วนมาก หน่วยออก นำแขนงเด้อพี่น้องออกแขนงปลายๆ ช่วงโคนต้นช่วงอิหยังมันบ่ค่อยออกดอก ในนี่แฮ่งโบ้ใหญ่เลยเนี่ย พี่น้อง ใหญ่ๆเลย แตงร้าน การเอาวัชพืชการเอาหญ้าก็ใช้ อั่น เครื่องตัดหญ้าเอาพี่น้อง ฉีดยาฆ่าหญ้านี่มันก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคพร้อม บางเทื่อก็เป็นอันตรายต่อ ต่อพืชเราพร้อม บ่ปานใดฝั่งนี้บ่ทันได้ออกหน่วย พี่น้องออกหน่วยอยู่ปลายพี้ โคนโคนต้นบ่ค่อยออกดอก โคนต้นบ่ค่อยมี บ่มีเลยล่ะ แต่ว่าออกหน่วยออกหน่วยอยู่ปลายแขนงพี้ ฉีดแปลงเพศแล้วเดะพี่น้อง บ่แม่นบ่ฉีด ฉีด ฉีดช่วงมันน้อยน้อยพู้น ฮึ อาจสิเป็นนำสายพันธุ์ก็บ่ว่าบ่ส่าง เนี่ยเขาสิเป็นหน่วยช่วงปลาย แต่ช่วงกกกกบ่ค่อยเป็นหน่วยเลย เอ้าผู้ใดขมุกขมัวอยู่เนี่ย
อืมหมากมัน
ไส
อืม แต่ละแม่มันเป็นจั่งซี้
ใช่ล่ะหน่วย
นี่คุ
ในคุ จะเบิ่งหน่วย พี่น้อง แตงร้าน
หน่วยก็งามอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยดกปานใด
ลูกสวยดีแต่ไม่ดก
แต่ก็ยังไม่รู้ปลูกครั้งแรก
อืม
ไม่เคยปลูกพันธุ์นี้
โอ้ยาวอาดลาดไปพุ่นพี่น้อง เนี่ยบ่ทันได้กางร่องเลยเนี่ย แต่ปลูกบ่กี่ร่องดอกปลูกหกร่องพี่น้อง ปลูกหกร่องแต่ว่าร่องแต่ละร่องนี่โอ้ยยาว ย่างจนขาล้าล้าพู้นล่ะ แปลงใต้ส่วนแปลงใต้นี่ก็ปลูกบ่ได้ จื้นฮึมฝนตกน้ำท่วม บาดนี้ สิได้ขออำลาพาจากพี่น้องละเด้อ ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้ล่ะครับ กราบขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้อง